ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ขออนุญาตกราบเรียนว่าก็เป็นไปอย่างที่ท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายเมื่อสักครู่ จริงๆนั่นคือท่านฉายหนังเก่า ที่พูดมาทั้งหมดนะ เกือบจะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่ท่านพูดมาแล้วคราวที่แล้ว และผมก็ชี้แจงไปชัดเจนแล้วเกือบจะเรียกว่าทั้งสิ้น เพียงแต่ท่านมาเติมตรงนี้ ว่าตั้งแต่วันที่ท่านอภิปรายจนถึงวันนี้ไม่มีความคืบหน้าและ ผมไม่กล้าจัดการอะไรกับประธานบอร์ด ซึ่งเดี๋ยวผมจะกราบเรียนให้ท่านประธานได้ทราบ ว่าได้ดำเนินการอย่างไรไปบ้างเพราะฉะนั้นที่ท่านกล่าวหาเนี่ยไม่เป็นความจริง นี่คือสิ่งที่ขอเรียนเบื้องต้นและท่านก็โกหกกลางสภาเมื่อสักครู่ แอบอ้างผลงาน ว่า ท่านนำเรื่องไปยื่นปปช.แล้วก็ปปช.ไต่สวน22ราย มีความก้าวหน้าในคดีปปช.อันนี้ก็โกหก ไม่จริงเพราะปปช.เขาไต่สวนน่ะไม่ใช่เอาสำนวนท่านไปไต่สวน เขาไต่สวนเพราะอคส.องค์การคลังสินค้าไปยื่นแจ้งกับปปช.ให้สอบสวนคดีทุจริตเรื่องนี้ แล้วก็มีความคืบหน้า และคาดว่าอาจจะมีการมีมติชี้มูลเร็วๆนี้ ที่สำคัญ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมเลยครับในแง่ที่ผมจะเป็นผู้ร่วมกระบวนการกระทำการทุจริต เพราะยังไม่เคยมีการเรียกผมไปชี้แจงกับปปช.ถ้าหากว่าเกี่ยวข้องปปช.ต้องเรียกผมไปชี้แจง อันนี้ยังไม่เคยมี นี่คือสิ่งแรกที่ขออนุญาตที่จะทำความเข้าใจซะก่อน นะครับ ที่ท่านกล่าวหาว่ากับผมเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตที่ว่า ก็ไม่จริง ผมได้ชี้แจงไปตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วครั้งนี้ก็ขออนุญาตที่จะยืนยัน ไม่จริงทั้งในที่ลับที่แจ้ง ไม่จริงทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ผมไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และทันทีที่ทราบเรื่องก็เข้าไปบริหารจัดการมีความคืบหน้ามาเป็นลำดับซึ่งจะขออนุญาตเรียนกับท่านประธานต่อไป ขออนุญาตที่จะเรียนชี้แจงกับท่านประธานว่าภารกิจของอคส.ในการที่จะต้องทวงเงินคืน จากการกระทำการทุจริตที่อคส.จะต้องเป็นเจ้าของเรื่องความจริงไม่ได้มีแต่เรื่องถุงมือยางนะครับ แต่มีอย่างน้อยเงิน3ก้อนใหญ่ๆ ที่อคส.จะต้องดำเนินการและทุกกรณีมีความคืบหน้าทั้งสิ้น 1ที่เราต้องไปทวงเงินคืนคือ1ทุจริตถุงมือยาง 2,000 ล้านพร้อมดอก อย่างที่ท่านอภิปรายนี่แหละครับ ผมไม่ปฏิเสธ ว่าอคส.ต้องทำหน้าที่แต่เดี๋ยวผมจะเรียนลำดับความใหม่ ว่าได้ทำหน้าที่ตามขั้นตอนกระบวนการมีความคืบหน้ายังไงบ้าง ที่ท่านบอกว่าผมไม่กล้าจัดการประธานบอร์ดนี่ก็ไม่จริงเดี๋ยวสุดท้ายผมจะเรียนให้ท่านทราบว่าผมทำอะไรมั่ง 2เงินก้อนที่2 504,861 ล้านบาทที่อคส.ต้องไปเรียกค่าเสียหายคืนมาจากการทุจริตจำนำข้าวสมัยพวกท่านเป็นรัฐบาล นี่ยังไม่จบเลยครับ ไม่เห็นท่านทวงเลย ว่ามันช้า เพราะทุกอย่างมีขั้นตอนกระบวนการถ้าใครก็ตามไปทำอะไรนอกกฎหมายก็จะกลายเป็นว่ากระบวนการลงโทษกระบวนการทำลงโทษเนี่ย ผิดขั้นตอนแล้วก็จะกลายเป็นช่องว่าง ให้คนที่กระทำการทุจริตเอ่ยอ้างแล้วก็ลอยนวลได้ในที่สุดต้องมานับหนึ่งกันใหม่อีก เงินก้อนที่3ที่อคส.มีภาระจะต้องไปทวงเงินคืนคือทุจริตจำนำมันสำปะหลังคู่แฝดทุจริตจำนำข้าวที่พวกท่านเป็นรัฐบาลนั่นแหละครับ ต้องไปทวงเงินคืนมาทั้งหมด 33,000 ล้าน เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดว่าอคส.ทำมีความคืบหน้ายังไงมั่งขอเริ่มต้นเงินก้อนที่1ก่อนคือเงินทุจริตถุงมือยาง 2,200 ละ 2,000 ล้านบวกดอกเบี้ย ขออนุญาตเรียนให้ทราบครับว่า กรณีทุจริตถุงมือยางที่ว่านี้เกิดขึ้นเพราะอดีตรักษาการผู้อำนวยการอคส.ไปทำสัญญาขายถุงมือยาง 125,000 ล้านบาทให้กับ7บริษัท หลังจากนั้นก็มาทำสัญญาซื้อถุงมือยาง กับบริษัทการเดียนโกรฟ 110,000 ล้านโดยประมาณ เพื่อจะได้เป็นเงื่อนไขหรือจังหวะในการเบิกเงินอคส.ไป 2,000 ล้านอ้างว่าไปจ่ายค่ามัดจำนี่คือที่มาที่ไป ผมขออนุญาตลำดับเหตุการณ์ให้ท่านประธานได้รับทราบว่า กระผมและอคส.ผู้อำนวยการคนใหม่ที่เข้ามาแทนรักษาการได้ดำเนินการอะไรไปบ้าง ประการแรก การเบิกเงินออกไปจากบัญชี2 กันยา 63หลังจากนั้น10 กันยา 63ผู้อำนวยการคนใหม่เข้ารับหน้าที่ประมาณ1 สัปดาห์ท่านทราบเรื่องปั๊บรายงานให้ผมทราบทันที ว่าพบเงินหายจากบัญชี 2,000 ล้านและในวันเดียวกัน ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งย้ายอดีตรักษาการผู้อำนวยการไปอยู่สำนักนายกทันที ท่านบอกว่าท่านนายกละเลยการปฏิบัติหน้าที่ได้ยังไงครับถ้าท่านละเลยคำสั่งนี้จะออกไหมครับถ้านายจุรินทร์ละเลยคำสั่งนี้จะมาไหมครับ นี่คือประการที่หนึ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้ได้เห็นภาพหลังจากนั้นผู้อำนวยการอคส.ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง แล้วหลังจากนั้น18 กันยาผู้อำนวยการ ไปแจ้งความ อดีตรักษาการผู้อำนวยการกับพวกกับ DSI แล้วก็ไปแจ้งความกับปปง.ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินและอายัดบัญชีในทันทีไม่ใช่ไม่ทำเหมือนที่ท่านเอ่ยอ้าง ถัดจากนั้น ผู้อำนวยการอคส.ไปแจ้งความกับปปช.แปลว่าทันทีที่ปปช.รับเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว และปปช.สอบใครก็ได้หมดแล้วตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตัวเล็กจนตัวใหญ่จนถึงผู้อำนวยการจนถึงประธานบอร์ดไม่เว้นแม้แต่รัฐมนตรีหรือแม้แต่ท่านนายกรัฐมนตรี นี่คือกระบวนการที่ท่านก็ทราบดีทำไมท่านจะไม่ทราบ หลังจากนั้นกรรมการปปช.มีมติ อายัดบัญชี 2,000 ล้านบาทครับ อายัดไปตั้งแต่วันที่ 29 ตุลา 63 แล้วก็มีความคืบหน้าในเรื่องการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงของอคส.กรรมการสอบข้อเท็จจริงรายงานผลเสร็จพบการกระทำผิด อันนี้สอบวินัยเจ้าหน้าที่ เพราะรักษาการผู้อำนวยการเป็นเจ้าหน้าที่พร้อมกับผู้เกี่ยวข้อง ชี้มูลความผิด3ราย คืออดีตรักษาการผอ.และ เจ้าหน้าที่อีก2รายผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ จากนั้นผู้อำนวยการอคส.ก็ตั้งกรรมการสืบสวนต่อไปเพื่อลงโทษทางวินัยตามระเบียบเพราะถ้าไม่ทำตามระเบียบเกิดย้อนแย้งขึ้นมามีข้อโต้แย้งก็กลายเป็นโมฆะลงโทษคนกระทำความผิดไม่ได้อีก แล้วก็มาถึงจุดที่ท่านอภิปรายผมคราวที่แล้วเรื่องจบอยู่ตรงนี้วันนั้น วันที่18 กุมภาพันธ์ 64แต่ว่าอย่างไรก็ตามหลังจากท่านอภิปรายทุกอย่างมีความคืบหน้าโดยลำดับครับ วันที่อภิปรายผมยืนยันกับสภาชัดเจน ว่า 1ผมไม่เคยมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวกับโครงการนี้หรือการดำเนินการใดๆไม่ว่าจะเป็นทางการไม่เป็นทางการที่ลับที่แจ้ง แล้วก็ได้ชี้ให้เห็นว่าวันนั้นท่านโกหกหลายเรื่อง เรื่องกล่าวหาว่าไม่เคยตั้งกรรมการสอบอันนั้นก็ไม่จริงตั้งกรรมการสอบไปแล้วกล่าวหาว่าไม่เคยมีการอายัดเงินก็ไม่จริงปปช.อายัดเงินแล้วเขาเป็น องค์กรอิสระที่กฎหมายรองรับ ท่านบอกว่าไม่เคยดำเนินคดีก็ไม่จริงส่งปปง.ส่งปปช.ซึ่งเป็นการเริ่มต้นกระบวนการยุติธรรมนับหนึ่งแล้วตั้งแต่23 กันยา 63 กรณีที่ท่านกล่าวหาประธานบอร์ดว่าสนิทกับคนนั้นคนนี้ ผมได้ชี้แจงชัดเจนเหมือนคลิปที่ท่านเอามาเปิดเมื่อสักครู่นั่นแหละครับขอยืนยันอีกรอบหนึ่งวันนั้นผมอภิปรายไว้ชัดเจนว่า ไม่ว่าคุณจะรู้จักใคร ผู้ใหญ่ขนาดไหน รู้จักนายกรัฐมนตรีรู้จักรัฐมนตรีไม่ได้แปลว่าคุณจะมีอำนาจล้นฟ้า เมื่อไหร่ที่คุณทำผิดกฎหมาย คุณก็ต้องเข้าคุก และขอบอกว่าเรื่องนี้ผมไม่ยอม ไม่ว่าใครทุจริตโครงการนี้ก็ตาม ผมจะจัดการทั้งทางวินัยแพ่ง อาญาจนถึงที่สุดตราบเท่าที่ผมมีอำนาจหน้าที่และ กฎหมายให้อำนาจผม นี่คือสิ่งที่ผมยืนยันผูกพันไว้กับสภาแห่งนี้ แล้วก็ผมก็ได้ดำเนินการมาโดยต่อเนื่องถัดจากนี้ หลังการอภิปราย มี3เรื่องที่ผมจะต้องเร่งรัดดำเนินการก็คือ 1. คดีแพ่งกับอาญา ผมสั่งการให้ผู้อำนวยการอคส.คนใหม่ให้ความร่วมมือกับปปช.ในทุกเรื่อง ให้ความร่วมมือกับปปง.ทุกประการ และให้ ติดตาม รายงานผมถึงความคืบหน้าเป็นระยะ ยกเว้นสำนวนการสอบสวนซึ่งเราไปก้าวล่วงไม่ได้เขาขอเอกสารอะไรมาขอข้อมูลอะไรมาผอ.อกส.ให้หมดครับ นี่คือแพ่งกับอาญา 2วินัย วินัยคือการลงโทษเจ้าหน้าที่กระทำผิดเมื่อตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วถัดจากนี้ก็ต้องเร่งรัดการลงโทษทางวินัย และ3ที่ท่านพูดอยู่ในสภาตะกี้ การจัดการกับผู้กระทำความผิดเมื่อพบว่าใครเกี่ยวข้อง ให้นำเงิน 2,000 ล้านบวกดอกเบี้ยมาชดใช้ค่าเสียหาย นี่คือภารกิจที่ต้องดำเนินการ และผมก็ดำเนินการมีความคืบหน้า มาโดยลำดับในเรื่องวินัย ขออนุญาตเรียนว่าคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงสรุปผลการสอบวินัยเสร็จ ปรากฏว่าได้ชี้มูลความผิด3ราย ที่ได้สอบสวนข้อเท็จจริงมาตั้งแต่เบื้องต้น และมีมติ ให้ไล่ออกทั้ง3ราย ผู้อำนวยการอคส.ได้ออกคำสั่งไล่ออกตั้งแต่วันที่19ตุลาปลายปีที่แล้วครับ2ราย แต่มามีปัญหา1รายยังไล่ออกไม่ได้ แม้มีมติให้ไล่ออกแล้วคืออดีตรักษาการผู้อำนวยการที่ขออนุญาตกราบเรียน ที่ไม่ได้เพราะว่าบังเอิญ ผู้อำนวยการอคส.ตั้งกรรมการสอบ ชี้โทษทางวินัยเสร็จ บังเอิญว่า อดีตรักษาการผู้อำนวยการ ถูกคำสั่งย้ายไปประจำสำนักนายก ก็เลยมีคำถามว่าแล้วจะลงโทษเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่สำนักนายกได้หรือไม่สุดท้ายก็ได้มีการถามไปยังกฤษฎีกา กฤษฎีกาตอบมาว่า อำนาจหน้าที่ในการดำเนินการทางวินัยเป็นของปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เพราะกรณีนี้ไม่เคยเกิดมาก่อน จึงจำเป็นต้องถามคณะกรรมการกฤษฎีกาที่หน่วยงานหนึ่งสั่งลงโทษแต่เจ้าตัวไปสังกัดอีกหน่วยงานหนึ่ง ท่านรองวิษณุเครืองาม เป็นคนขอให้ถามเองครับ ขออภัยที่เอ่ยนามไม่ได้เกี่ยวข้องท่านไม่ได้ทำอะไรผิดแต่นี่คือความชัดแจ้งเพื่อให้กระบวนการลงโทษถูกต้องตามกฎหมายไม่ถูกโต้แย้งวันหลังและทำให้กลายเป็นโมฆะ คณะกรรมการกฤษฎีกาตอบว่าอำนาจหน้าที่เป็นของปลัดสำนักนายกโดยให้สามารถนำผลการสอบสวนของอคส.ที่ทำมาแล้วไปดำเนินการทางวินัย โดยให้ถือเป็นการสืบสวนข้อเท็จจริงเบื้องต้นได้ แล้วก็ซึ่งปลัดสำนักนายกก็จะต้องตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยโดยทำตามพระราชกฤษฎีกาและระเบียบอคส.มาใช้บังคับต่อไป แล้วหลังจากนั้นปลัดสำนักนายกก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยตามขั้นตอนกระบวนการแล้วมีผู้ตรวจราชการสำนักนายกเป็นประธานจบเรื่องวินัยอยู่ตรงนี้ และจะต้องติดตามกันต่อไป ส่วนเรื่องละเมิด คำว่าละเมิดแปลว่า เรื่องการไปติดตามทวงเงิน 2,000 ล้านบวกดอกเบี้ยคืน ซึ่งใครกระทำความผิดหรือใครเกี่ยวข้องก็จะต้องนำเงินมาชดใช้เพราะเงินหลวงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เหมือนที่พวกเราเคยได้ยินกันสุดท้ายก็ต้องไล่เบี้ยจนมีผู้นำเงินมาชดใช้ ซึ่งอันนี้เป็นการตั้งกรรมการสอบว่าใครต้องรับผิดชอบกี่ตังกี่บาท ตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ปี 39 กรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดได้มีการแต่งตั้งโดยผู้อำนวยการอคส.มีรองปลัดกระทรวงเป็นประธานกระทรวงพาณิชย์ ผลการสอบออกมาแล้วครับ ไม่ใช่ไม่มีความคืบหน้า ปล่อยให้เงิน 2,000 ล้านบาทกับดอกไม่มีอนาคตไม่รู้ใครจะต้องเป็นผู้ชดใช้ ผลสอบออกมาแล้วว่าผู้ที่จะต้องชดใช้เงิน 2,000 ล้านบวกดอก มีด้วยกัน2กลุ่มครับ กลุ่มที่1กลุ่มที่กรรมการสอบระบุว่าเจตนาทำให้รัฐเสียหาย กลุ่มที่2คือกลุ่มที่กรรมการชี้ว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เจตนาทำให้รัฐเสียหายมี4รายครับ ต้องชดใช้คนละ400ล้าน กับ 800,000 บาท รวม 1,603 ล้าน4รายเพราะเท่ากันคนละ 400.8 1ใน3รายแรกก็คือ เจ้าหน้าที่ที่ถูกชี้มูลความผิดทางวินัย แล้วก็เพิ่มมาอีกคนหนึ่งคือประธานบอร์ด ที่ท่านอภิปรายตะกี้ว่าพยายามปกป้องนั่นแหละครับ แต่วันนี้ชัดเจน ว่าประธานบอร์ดก็ถูกชี้ว่าเขาจะต้องรับผิดชอบชดใช้ความเสียหายด้วยในข้อหาเจตนาทำให้รัฐเสียหาย400ล้านบาทโดยประมาณ กลุ่มที่2ครับ กลุ่มประมาทเลินเล่อมี3ราย เจ้าหน้าที่คนที่1 2 3ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วครับต้องชดใช้คนละ 133.6 ล้านบาทรวม 400.8 ล้านบาทรวม2กลุ่มเป็น 2,000 ล้านบาทบวกดอกเบี้ย และตามกระบวนการของพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดเจ้าหน้าที่ของรัฐที่จะต้องระบุว่าใครชดใช้เท่าไหร่ต้องไปยุติที่กระทรวงคลัง เป็นผู้ชี้ขาดตามกฎหมายขณะนี้ได้ส่งเรื่องนี้ไปยังกระทรวงการคลังแล้วครับตั้งแต่วันที่3 กุมภาพันธ์ 65ครับ แต่ยังติดประเด็น คือประเด็นของ ประธานบอร์ด ไม่ใช่ใครไปโยกโย้ใครไปช่วยเหลือใครไปปกป้องแต่ติดประเด็นข้อกฎหมายเพราะเกรงว่าถ้าไม่เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายก็จะถูกโต้แย้งเหมือนที่ผมพูดแล้วทำให้กระบวนการไม่ชอบสุดท้าย ใครรับผิดชอบค่าเสียหายก็ลอยนวลอคส.ก็แพ้ฟาว แต่เพราะเราไม่ต้องการให้เกิดเหตุนี้กรณีประธานบอร์ดมีประเด็น ข้อกฎหมายที่ว่าเนื่องจากผลการสอบให้ชดใช้ค่าเสียหายเป็นไปตามคำสั่งผู้อำนวยการอคส.แต่ประธานบอร์ดเป็นผู้บังคับบัญชาอคส.เพราะฉะนั้นคำสั่งที่ตั้งให้สอบชี้ให้จ่าย400 ล้านนั้นจะชอบหรือไม่ สุดท้ายอคส.ก็เลยต้องถามกฤษฎีกา กฤษฎีกาก็ตอบมาว่า หากพบความผิดทางละเมิดของประธานบอร์ดให้รัฐมนตรีเป็นผู้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบโดยใช้กรรมการสอบชุดเดิมได้เพื่อผลสอบจะได้ไม่เกิดความลักลั่น ท่านคงคิด ในใจท่านตอนนี้ว่าแล้วนายจุรินทร์จะกล้าตั้งกรรมการสอบประธานบอร์ดแล้ว ในเมื่อท่านกล่าวหาว่าเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนรู้จักกับคนโน้นคนนี้คนนั้น คงจะปกป้องร่วมทุจริต ไม่ล่ะครับ ผู้อำนวยการอคส.เสนอ ให้ผมลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการสอบ ความรับผิดทางละเมิด วันที่30พฤษภาคม65 31พฤษภาคม65ผมลงนามแต่งตั้งกรรมการสอบความรับผิดทางละเมิดประธานบอร์ด เสร็จสิ้นแล้วครับ และขณะนี้ความคืบหน้าคือ กรรมการได้แจ้งข้อกล่าวหาแล้วต่อประธานบอร์ดต่อไปตามกระบวนการ ส่วนการไต่สวนของปปช.ผมทราบจากข่าวนะครับ ไม่ได้ไปล้วงความลับอะไรมาเพราะเราไม่อยู่ในฐานะจะทำได้และปปช.เขาก็เก็บความลับแต่เนื่องจากสำนักข่าวอิสราระบุว่าผู้ช่วยเลขาธิการปปช.ท่านหนึ่งเปิดเผยว่าการไต่สวนคดีทุจริตถุงมือยางเสร็จแล้วกำลังจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของกรรมการปปช.ต่อไป นี่คือความคืบหน้าทางแพ่งกับอาญา ทั้ง3เรื่อง แพ่งอาญา1 2วินัย3ละเมิดคือให้ระบุผู้เสียหายที่ต้องมาชดใช้ เพราะฉะนั้นที่ท่านกล่าวหาในญัตติว่าผมปล่อยปละละเลย ไม่ติดตามแก้ไขปัญหาการทุจริตเพื่อให้มีการชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่รัฐหรืออคส.จึงไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด นี่คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนในทางตรงกันข้ามกลับมีความคืบหน้าในทุกกรณีตามขั้นตอนกระบวนการกฎหมายเพราะถ้านอกกฎหมายเมื่อไหร่เป็นโมฆะเมื่อนั้นนั่นคือการสมคบเหมือนเสมือนหนึ่งสมยอมทำให้คนผิดลอยนวลในขั้นตอนสุดท้ายในที่สุด นี่คือเงินก้อนที่หนึ่ง 2,000 ล้านบวกดอกจากการทุจริตถุงมือยาง ก้อนที่สองครับ แม้ท่านไม่ได้ทวงถามความคืบหน้ากล่าวหาว่าช้าแต่เรื่องนี้10 ปีแล้วครับ ผมก็ทำต่อเนื่อง ทุจริตจำนำข้าวที่พวกท่านสร้างไว้นะครับ ก่อความเสียหายให้อคส. 504,861 ล้านบาท
ท่านประธานที่เคารพครับ
จนอคส.ต้องฟ้องเรียกค่าเสียหาย 504,861 ล้านบาทรวมคดีกี่คดีท่านทราบไหมครับทั้งแพ่งทั้งอาญา
ท่านรัฐมนตรีครับ ท่านรัฐมนตรีครับ
1,180 คดีครับ
ขอไปท่านรัฐมนตรีครับมีท่านสสประท้วงครับ ท่านประเสริฐมี ประท้วงเรื่องอะไรครับ ท่านประท้วงหรือ
ท่านประธานที่เคารพครับ ประเสริฐจันทรลวงทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย สิ่งที่ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตอบเนี่ย หลายเรื่องเป็นสิ่งที่ผมเองไม่ได้ถามเลยครับ พี่น้องประชาชนวันนี้เนี่ย เขาอยากฟังเรื่องเส้นทางการเงินที่กระบวนการทุจริตเนี่ย เกี่ยวกับทุจริตถุงมือยาง 2,000 ล้านบาทเนี่ย ว่ามันไปถึงไหนแล้ว ท่านอย่าบ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่นสิครับ เอาเรื่องอื่นมากลบ ท่านเป็นอย่างนี้เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับก็
ผมไม่ได้เอาชั่วใส่ใครหรอกครับถ้าชั่วจริงมันก็ต้องชั่ว
ท่าน รัฐมนตรีกำลั งชี้แจงนะครับ
การดำเนินการคดีทางกฎหมายต้องเกิดครับเหมือนทุจริตถุงมือยาง
ฟังไปก่อนแล้วกันนะครับ
ถ้าทุจริตจริงก็ต้องบริหารจัดการ และเส้นทางการเงินที่ท่านพูดนั้นปปช.เขาดำเนินการปปง.เขาก็เป็นองค์กรตามกฎหมายที่ดำเนินการ ทุกอย่างไม่ได้ถูกปล่อยปละละเลย ทำไมผมต้องชี้แจงเรื่องทุจริตจำนำข้าวด้วย ต้องชี้แจงเพราะว่าท่านเขียนไว้ในญัตติท่านลืมแล้วเหรอครับ ท่านเขียนไว้ในญัตติกล่าวหาผมว่ายังไง ท่านบอกว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์มีพฤติกรรมปล่อยปละละเลยไม่ติดตามแก้ไขปัญหาการทุจริตเพื่อให้มีการชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่รัฐหรืออคส.ก็ผมกำลังอธิบายว่าผมติดตามความเสียหายยังไง และมันไม่ได้เกี่ยวก้อนเดียวเฉพาะทุจริตถุงมือยางยังมีทุจริตจำนำข้าวอีกเงินก้อนนี้จึงเป็นสิ่งที่อคส.ก็เป็นภารกิจต้องติดตาม ขึ้นศาลอยู่ปัจจุบัน 1,180 คดี ค่าเสียหาย 500,000 กว่าล้านบาทอคส.ต้องทุ่มเทสรรพกำลัง เวลาในการปฏิบัติงาน ไปใช้กับการดำเนินคดีที่พวกท่านก่อไว้10 ปีแล้วครับ คดียังอยู่ในศาลคืบหน้าไปเป็นลำดับ แต่ ยังต้องใช้เวลาตามกระบวนการยุติธรรม ก้อนที่3ครับ คนอาจจะไม่ทราบ อีกก้อนหนึ่ง 30,000 กว่าล้านครับ ทุจริตจำนำมันสมัยท่านเป็นรัฐบาลเหมือนกันผมถึงบอกก๊อปปี้ ทุจริตจำนำข้าวมาเลยครับ ไม่ต้องเอ่ยแล้วครับสมัยรัฐบาลไหนพวกท่านก็แล้วกัน ทำอคส.ขาดทุน 33,000 ล้านบาท นี่ตัวเลขวันที่30 กันยา64 อคส.ต้องทุ่มเทสรรพกำลังฟ้องอีกครับนี่ฟ้องไปแล้ว164 คดี เรียกค่าเสียหาย 20,065 ล้านบาทศาลจำคุกแล้ว26 คดีแต่ยังไม่จบครับ ต้องเที่ยวไล่เที่ยวคือ เอาเจ้าหน้าที่หอบหิ้วกันไปขึ้นศาล เพราะสิ่งที่พวกท่านก่อไว้ และผมก็สั่งเร่งรัดทั้ง3ก้อน ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังเพราะนี่คือหน้าที่ที่ท่านบอกว่าผมละเลยไม่สนใจติดตามไงครับเพื่อจะบอกว่าไม่จริง ผมสนใจติดตามทั้ง3ก้อนเพราะนี่คือเงินของรัฐตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ต้องไปตามเอาคืนมาให้กับอคส.และแผ่นดิน และผมเรียนสุดท้ายเลยครับท่านประธานครับ ว่าจากการเอาจริงเอาจังกับ
เดี๋ยวขออภัยท่านรัฐมนตรีครับ มีท่านสมาชิกประท้วงครับ เชิญครับประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนประท้วงใครครับ
ท่านประธานครับ สมคิดเชื้อคงเพื่อไทยอุบลราชธานี กราบเรียนท่านประธานนะครับที่ ท่านรัฐมนตรีลุกขึ้นตอบ เป็นการตอบที่เราไม่ได้ถาม ถ้าท่านจะทวง ก็ไล่ทวงมาตั้งแต่ ยุคพลเอกเปรมเลย มันก็ติดหนี้กันมาทั้งนั้นละ
ท่านสมคิดครับถ้าท่านจะประท้วงนี่ท่านต้องบอกว่าผิดข้อบังคับข้อไหนนะครับ ไม่ใช่ขึ้นมาอภิปรายมาชี้แจง ยังไม่ถึงคิวท่านครับเชิญนั่งครับ
รัฐมนตรีตอบนอกประเด็นครับซึ่งพรรคฝ่ายค้านไม่ได้ถามครับขอให้รัฐมนตรีตอบในสิ่งที่ถามครับขอบพระคุณนะ
สุดท้าย ผมไม่ได้พูดนอกประเด็นเลยครับผมตอบตามญัตติที่ท่านเขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร
เชิญท่านรัฐมนตรี เชิญท่านรัฐมนตรีอภิปรายต่อเลยครับยังอยู่ในประเด็นครับ
นี่คือข้อกล่าวหาที่ผูกพันรัฐสภาอย่างเป็นทางการ ที่ผมต้องชี้แจง และสุดท้ายที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนก็คือว่าเพราะการเอาจริงเอาจังกับการทุจริตและความไม่โปร่งใส และความโปร่งใส ของอคส.ในยุคนี้ทำให้คะแนน คุณธรรมและความโปร่งใสของอคส.กระเตื้องขึ้นมาเยอะเลยครับยุคท่านเนี่ยท่านไปดูสิครับอคส.ได้ไม่ถึง70คะแนนพอมาปี63บวก64ปปช.เขาเป็นคนให้คะแนนปปช.ให้คะแนนว่าอคส.มีคุณธรรมความโปร่งใสและเป็นองค์กรที่เชื่อถือได้ในเรื่องนี้ ปี63ได้83คะแนนระดับ A ปี64 A เหมือนกันแต่ได้สูงจาก83ไปเป็น 93.59 คะแนนครับ นี่คือสิ่งที่ผมไม่ได้ประเมินเองแต่ปปช.ที่เป็นองค์กรอิสระในเรื่องการจัดการกับการทุจริตและส่งเสริมความโปร่งใสและคุณธรรมธรรมาภิบาลในการบริหารเขาบอกมา ก็ขออนุญาตที่จะกราบเรียนให้ท่านประธานได้รับทราบขอบพระคุณครับ อีกนิดเดียว
ขอบคุณครับ
ถ้าท่านบอกว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่เห็นความคืบหน้าเนี่ยผมว่าท่านหูดับแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวฟังท่านรัฐมนตรีชี้แจงก่อนนะครับ
เพราะทั้งหมดคือความคืบหน้าของการดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการกฎหมายชัดเจนทุกเรื่อง ทั้งเรื่องแพ่งอาญา วินัยแล้วก็การ หาตัวผู้กระทำผิดมาชดใช้ค่าเสียหาย 2,000 บวกดอก ส่วนท่านจะส่งปปช.ไม่มีปัญหาเลยครับดีครับจะได้ช่วยกันตรวจสอบการทุจริตไม่ว่าที่ไหนก็ตามผมพร้อมให้ความร่วมมือท่านไม่ต้องห่วงนะครับ